เออแอบมาอยู่ช่องนี้เลย ลมเย็นมากเลย อือหือ โอ้พอลมเย็นสวยๆนอนเลยเหรอคะ ถูกใจเลยเหรอคะ อืมอากาศมันร้อนมาก นอนตรงนี้ดูดิ ลมวิ่งพัดซอกซอกบ้านซอกซอก ซอกกำแพง โหอากาศร้อนมากสุดสวย โอ้โหสุดสวยหนีไม่พ้น <laughs> ขอแต่งตัวอีกแล้ว น้องสุดสวยนี่รักสวยรักงามจริงๆเลยนะคะ คอนเซปต์คอนเซปต์ของหนูนี่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลง โอ้ลมเย็นสบาย ลมเย็นสบายขอนอนรับลม ลมเย็นสบายลมเย็นสบาย อ่า สวยแสนรู้ฉลาดจังเลย รู้ด้วยว่ามุมไหนของบ้านเย็นสบาย อือหือ เวลาช่วงไหนควรนอนตรงไหน รับลม โอ้ โอ้มีโอ้โหลมโชยเย็นๆมา ดูสิกระดิ่งยังดังเลย กระดิ่งยังดังเลย อือหือ นกก็ร้องเสียงนกก็ร้อง อือหือ สวยๆนอนได้สบายเลยนะคะ โอ้โหโอ้โห <laughs> นอนสบายมีความสุข สวยๆมีความสุข อืม นอนเลยค่ะตามสบายนะคะ แม่ไม่กวนสุดสวยแล้วนะ สุดสวยนอนรับลมมาเลยจ้ะ บ๊ายบาย